เปิดใบคะแนน อูซิก ดวลกำปั้น ฟิวรี่ ศึกมวยโลกรุ่นยักษ์ย้ายเดิมพันเข็มขัด 3 เส้น เก็บตกไฟต์มวยโลกเดิมพันแชมป์โลกรุ่นฟีน 3 สถาบัน WBC WBA และ WBO ระหว่างโอเล็กซานเดอร์ อูซิกแชมป์ชาวยูเครนกับไทสันฟิวรี่ผู้ท้าชิงชาวอังกฤษที่คิงดอมอารีนาประเทศซาอุดีอาระเบียเมื่อเช้าวันอาทิตย์ที่ 22 ธันวาคมที่ผ่านมา โดยผลการแข่งขันอย่างที่รู้กันไปแล้วว่ากำปั้นวัย 37 ปีเป็นฝ่ายออกหมัดทำได้จะแจ้งกว่าตลอดทั้ง 12 ยกทำให้เอาชนะไปได้แบบเอกฉันท์ 3 เสียง 116 112 116 112 และ 116 112 ป้องกันแชมป์โลกไว้ได้อีกสมัย ล่าสุดทางฝ่ายจัดการแข่งขันได้เผยใบคะแนนอย่างเป็นทางการของคู่นี้ออกมาให้แฟนๆกำปั้นได้เห็นกัน ซึ่งเป็นทางด้านโอเล็กซานเดอร์อูซิกเอาชนะไปได้ถึง 8 ยกขณะที่ไทสันฟิวรี่ชนะเพียงแค่ 4 ยกจากทั้งหมด 12 ยกทำให้คะแนนของกรรมการทั้ง 3 คนจึงมีเสียงออกมาเป็น 3-0 เสียง 116 112 116 112 และ 116 112 ชนิดที่เท่ากันทุกคนสำหรับชัยชนะไฟต์นี้ทำให้โอเล็กซานเดอร์อูซิกเพิ่มสถิติเป็นชนะ 23 ไฟต์ชนะน็อก 14 ครั้ง และไม่เคยแพ้ใครนอกจากนี้ยังถือเป็นการย้ำแค้นไทสันฟิวรี่ได้อีกครั้งหลังจากที่เคยเอาชนะคะแนนแบบไม่เอกฉันท์มาแล้วเมื่อเดือนพฤษภาคมปี 2024 ที่ผ่านมา